อย่าทำราวกับว่าคุณหมดหวัง สิ้นหวัง บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกว่าแบบบางทีผู้ชายไม่ได้สนใจเรา รู้สึกว่าแบบคนนี้ไม่ได้โฟกัสเรา เราอกหักหรือเราชีวิตพัง แล้วเมย์ก็เคยเห็นผู้หญิงบางคนร้องไห้ลง TikTok นะคะว่าเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วก็ร้องไห้สำหรับ LADYMAY นะ น่าสมเพชมาก คุณต้องทำตัวว่าตัวคุณน่ะไม่สิ้นหวัง ไม่หมดหวัง ฉันเป็นคนไม่หมดหวัง และที่ลึกไปกว่านั้นคือ ฉันมีความหวังใหม่ ฉันมีสิ่งที่มุ่งหวังใหม่ ฟังนะ ถ้าในภาษาจิตวิญญาณจะบอกว่าเราได้เกิดใหม่แล้ว เมย์ชอบคำนี้มาก เราสามารถเกิดใหม่ได้ทุกวัน การที่เราเป็นผู้หญิงที่ดูสิ้นหวังอ่ะ เขาเลิกกับยูไปแล้ว แล้วยูก็แบบโพสต์ดราม่า แล้วก็เอาภาพเป็นภาพตัวเองขาวดำขึ้นเป็นโปรไฟล์ เหมือนมีคนตาย แชร์แต่ข้อความที่มันเป็นการอกหักหรืออะไรก็แล้วแต่ มันดูสิ้นหวังอะลูก คนเก่าของยูที่เขาเลิกกับยูไป เขาก็จะรู้สึกว่าดีใจกับตัวเองที่เลิกผู้หญิงคนนี้ไปได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณน่ะลืมตัวคุณ คุณไม่รักตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณอกหัก เมื่อไหร่ที่คุณเกิด reflect อะไรในชีวิตของคุณ เปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นความหวัง เปลี่ยนการตายไปแล้วให้เป็นการเกิดใหม่ มุมมองคุณจะต้องเปลี่ยน เวลาที่เมย์เจอการเปลี่ยนแปลงเมย์ตบมือเลย เพราะเมย์รู้เลยว่ามันคือ next chapter มันคือบทต่อไป ภาคต่อไปของไตรภาคของชีวิตของกูค่ะ มันคือฉากชีวิตบทใหม่ค่ะ ที่ฉันจะได้เจอสิ่งใหม่ๆจ้ะ ฉันจะไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินแน่นอน บทบาทชีวิตใหม่ ทุกการที่เราโดนบีบอัดชีวิตที่มันโดนการปฏิเสธ ชีวิตที่มันโดนอะไรดราม่ายูลองดูชีวิตของยูสักนิดนึง ก่อนที่จะจมดิ่ง ว่ามันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ว่ามันมีเรื่องอะไรที่เราจะเติบโตจากสิ่งนั้น LADYMAY เปลี่ยนบทเรียนชีวิตทุกอย่างนะคะ ให้เป็นพลังในการก้าวต่อไป เปลี่ยนเรื่องของผู้ชายที่เขาไม่โฟกัส LADYMAY ไม่สนใจ ให้เป็นพลังที่ LADYMAY จะได้เรียนรู้จะได้ตอบโจทย์ โอเคเขาไม่สนใจเพราะฉันไม่มีเสน่ห์ใช่ไหม เขาไม่สนใจเพราะว่าฉันเป็นคนที่พูดไม่เก่งหรือฉันไปพัฒนาเพิ่มเติม เรากลับมาวิเคราะห์ตัวเองเหมือนกับคนนอกที่นั่งดูแล้ววิเคราะห์อ่ะ เธอบกพร่องตรงไหน จากเคสนี้ที่มันไม่ work โอเค ปรับปรุงและไปต่อ next chapter ต่อไป ดังนั้นเมย์ถึงมีบทเรียนการสอนลูกศิษย์ไม่จบไม่สิ้น เพราะมันมี next chapter ต่อไป มันมีเรื่องท้าทายใหม่ๆ ที่เราจะต้อง ไปสนุกกับมัน ทำไมฉันต้องตายด้วยอ่ะ ในเมื่อฉันเกิดใหม่ได้ทุกวัน อับราฮัมฮิกพูดว่าคุณสามารถเกิดใหม่ ได้ทุกวัน ทำไมอ่ะ ทุกครั้งที่เราพลาดเรื่องความรักทุกครั้งที่เราเจอกับคนไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ LADYMAY ไม่เคยจมอ่ะ LADYMAY ไปต่อ LADYMAY สนุก LADYMAY enjoy LADYMAY ได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆ LADYMAY สามารถที่จะทำให้ตัวเอง สวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นดูดีขึ้นเพราะอะไร มันคือการตอกกลับเขาแบบ เชือดนิ่มๆ มันคือการที่ตัวเราอะได้ลอยตัวเหนือปัญหา มันคือการที่ตัวเรา ได้ชีวิตใหม่ในทุกวัน ไม่เคยกลัวปัญหาเลย ไม่เคยกลัวอุปสรรคเลย เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำให้เราเติบโต และก็วางแล้วก็ไปต่อเลย ไม่เคยจะมานั่งวิตกกังวลอะไรกับมัน เมย์วาง และเมย์ก็ไปต่อ ผู้หญิงหนูฟังนะลูก เวลาที่เราได้เห็นตัวเองสวยขึ้น เวลาที่เราได้ลองเทคนิคการแต่งหน้าใหม่ๆ เวลาที่เราได้ลองชุดใหม่ๆ เวลาที่เราได้ใส่รองเท้าคู่ใหม่ หรือเวลาที่เราได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราดูดีขึ้น ตัวเราอ่ะ ก็จะรู้สึกว่ามันสดชื่นอะ แล้วบางทีก็ส่องกระจกโอ๊ยสวยขนาดนี้อกหักได้ยังไง สวยขนาดนี้ไม่มีทางหรอก โอเคไหมพอเราเจอตัวเราสวยขึ้น มันมีพลัง มาเจอตัวเราที่มีเสน่ห์ขึ้น มันมีพลัง มาเจองานของเราที่เรามีเงินเยอะมากขึ้น มันมีพลังลูก ไม่มีผู้ชายไม่ตายลูก แต่ไม่มีเงินไม่สวย ไม่ได้พัฒนาตัวเอง อยู่ตายอย่างอนาถแน่ น่ากลัวมาก เราต้องไปต่อ next chapter ต่อ
ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ LADYMAY ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ LADYMAY Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์1ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย